ครับสวัสดีครับนี่คือบ่าวกระดาษพี่น้อง
เอาลูกแล้วนี่จะไปหาของแถวยายควยอยู่ไหนก็ลูก
เดี๋ยววันนี้ บ่าวกระดาษจะมากินข้าวกันกินข้าวน้องสาวนี่น้องสาวคนคนรองจากบ่าวกระดาษเองแหละ อาหารแบบบ้านๆพี่น้องมีก็มีนี่ผักกระเดาจีนี่ผักกระเดาจีบ่าวกระดาษชอบมากเลยชอบมาหลายแล้วก็ ผักนี่ผักสดอย่างเงี้ยผักผักบุ้งนี่ผักบุ้งยักษ์นี่พี่น้องผักบุ้งยักษ์โอ้โหสุดยอดเลยอร่อยอร่อยมากเลย เนาะ น้ำพริกน้ำพริกนี่โอ้บ่าวกระดาษชอบหลายขนาดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมากินน้ำพี่น้องกินไป ครับนี่ น้องสาวผมแหละน้องสาวผมเองแหละน้องสาวบ่าวราชพี่น้อง เดี๋ยวกินกินข้าวพี่น้อง
โหลพี่แม็กเนี่ย เขาเผาข้าวด้วยพี่แม็ก
ช่วงห้าโมงช่วงห้าโมงสี่โมงกว่า
ต้นใหญ่ๆพระบุ้งช่าง สายพระบุ้งช่างวะ นี่เรียกพระอะไรไม่รู้หรอลืมแล้ว
อาชัยนี่ เออเอองั้นฉันโทรหาไอ้หมวยกันด้วยก่อน
ไปมานะ
แม่นี่พี่ไม่เป็นไรหรอกค่ะนะ
เอาอะไรกินก็ตามไม่เป็นเรื่องนี้ตาม
จ้าจ้าจ้างั้นแค่นี้เดี๋ยวพี่จะโทรบอกอาชัยก่อน
บอกเลยต้องมาโกง
จ้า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 แค่นี้นะพี่เนาะ
ไม่ที่เขาปากเลย ทำไม
ชัยมาเร็ว
ไทยเนี่ย ไทยไทยไทย พี่น้อง ที่ที่เราชอบอะไรเรื่อยๆมีโอกาสยิงกับน้องสาว ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
จ้าเป็นไงล่ะบอกกินเลยลูก
เขาบุ้งยักษ์เนี่ยเลย
เลยว่า
นี่อร่อย อืมอร่อยแซ่บ
แตก
ใบไม่ค่อยชอบเลยพี่น้องใบไม่ค่อยชอบ ชอบกัน ผมว่าผมว่า ถ้าบุ้งมันเอ๋อวิตามินอะไรเนี่ย ไอ้สายตาดีอ่ะ อืม มันดึงหรือวะมันดึงหรือวะ
เอาร้านนี่ไม่ได้มากิน
พูดเลยพูดเลยไม่ได้พูดไปเลยครับป่ะนี้
กินเผายังร้าน ไม่ค่อยกิน
อืมอร่อย
กินมันทอดไข่กินก็แล้ว
อร่อยว่ะ ภาษาไทยว่ะ อร่อยหลายภาษาลาวแซ่บหลายพี่น้อง
เอาตะพวงไหนกินเผา
นี่เรียกพระอะไร
ไม่ลืมเลย
พระอะไร
พักลืมผัว
ฮะ
พักลืมผัว
ไม่ใช่ว่าหนอกไม่ใช่เออไม่ใช่ดีกว่าอย่างเลย
ไม่ไม่
อ๋อพี่น้อง บางทีไอ้ตรงที่เวลาลุงสันบอกว่า เรื่องของเราบอกว่ามันพัก พักงอกนะ มันไม่ใช่แล้วนี่มันคนละพักไอ้ลืมผัว
มันอร่อยมากกินมดผัวแล้วก็เรียกพักมดผัว
แล้วก็ลืมเมียอีก
ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยวไปให้ผัวใช่ไหม
พักมันมากก็กินมดก่อนอะไรก็เรียกพักมดผัว
พวกนี้เราไปอีกทุกจอดเลยพี่น้องเขากันขนาด บ่อยที่แค่นี้
ยังไม่ไปดูโขยเลย
โอ้ยงานเลย หิวหนุ่นหิวนี่เองแต่ก็ว่า กินได้เบิ่งนิดนิดหน่อยหน่อย
ไว้ไหนวะเนี่ย
ของของ
ฮะ
น้องบัว
บ้านจอง
แกเท่าไรปีแล้ว
แปดสิบอะไร
เยอะ
ก็แปดสิบอะไร
ไม่ไม่แม่เก็บเอง แม่เก็บเอง
มาไม่ดีดี
เพราะว่าในยิ้วป้าน้อยอู้หาให้เขาทำทานไปให้เขา
อืม
หาไปให้
นี่แหละเป็นเด็กก็ปกติเรามา
เพราะว่า ลูกลูกจะทำให้แกกินอะไรกินแกก็พอกินได้อยู่ ลูกแกก็ไม่ค่อยที่ใส่ใจแกได้ เขาก็หาให้กินอยู่ดอกแต่ว่ามันเป็นของเย็นน่ะต้องอุ่นในกินตลอดน่ะรู้เลย เขาให้กินแต่ว่าตอนเช้าทำไม่ได้เขาให้กินตอนเที่ยงได้ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
อืม
ที่นี่คนเป็นมากอย่างนั้นพร้อมอย่างนั้นก็ต้องธรรมดาก็จืดท้องนะอย่างเองคือกันเนาะ
นี่จะกระดูกเลย
ต้องอุ่นให้กินอะไรแบบนี้
หัวตายไม่ถูก
ขายงานแล้ว
เหลือสองคนตะปูตะตะปูนี่แหละ
อืม
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลย
เหลือสองคนพี่น้องในนี่ เสือสายที่เป็น ของเดียวปูสองคนน้องนั้นมีแตลูกตะล้านอยู่
อาหน่อยน่ะ ไปยิงไหมอ่ะ
ไม่ยิงน้อง ไม่มีใครเป็นอะไรดอกบานหลังนั่นน่ะแต่ว่า
พี่ฉันแต่ฉันก็แปลกๆคือกันเนี่ย
แต่ว่าคำพูดไม่
อืม
เออเขาพูดแบบท่าทางอ่ะ
ค่อยจะนี่ เออ
เมื่อก่อนมันก็รู้สึกเพิ่งจะรู้สึกสองปี
แต่ก่อนนี่พวกแกเขาจะไม่พูดหาเท่าไรดอกเพราะว่า
อืม ผมลวกผมลวก
เด็กเองถามเขาก็จะพูด แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นอะไรดอกก็นี่
ลวกต้องลวกต้องใส่เกลือหน่อยเกลือหน่อย
แต่มันก็มีมีเบิกนิดๆแหละ แต่คนไหนไม่กินก็จะมีมีความรู้สึกอยู่
เมื่อก่อนไม่รู้สึกสักนิดเดียวรู้สึกเลยรู้สึกสักนิดแบบแต่พอไปเจอตอนเนี่ยตอน ที่ไปงานบ้านปูเนี่ย
มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ
นิดหนึ่งแล้ว
ของแกอย่างนั้นแหละเออก็มีอยู่นิดๆในความรู้สึกเองแม่นอยู่
อ่านิดหนึ่งแล้วพอมาเจอบ้านยายก็เลยอีกนิดหนึ่งมันก็ไม่ได้มากแต่ก็คือมาแก่
อืม มีอยู่ดอกนิด
ขนาดไปถึงบ้านก็ยังมีอีกเนาะ
ๆม
ฉันไปเมื่อีวานนี่ยังนั่นจน
อืม อืม
ฉันก็เรื่องของไม้ถ้าไม่เป็นเองก็ไม่เข้าไป
นี่จะเป็นเพราะเราจนเนาะ
แม่นี่ดิ
มันไม่ไม่ใช่หรอกเขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยทักค่อยทายเป็นคน
อืม
จะว่ายิงก็ไม่ใช่หรอก
ต้องมองไหนบ้าง
มัน มันเป็นคน
ใจก็มาเชื่อกันนะ
ไม่ค่อยทักพี่ทักน้องนะรู้แต่ว่าไม่ค่อยทักหรอก
พูดไปเองกับมึนตึงแบบผิดหวัง
ไม่เหมือนเองไงไม่เหมือนเองเหมือนกัน
อืม
เปลี่ยนแต่เองถามแกถามอะไรแกคุยดีอยู่แต่ถามมันนู่นนี่คุยดีแต่เองไม่ถามแกก็ไม่ถามนี่นะ
ก็แกอาจจะเหมือนไอ้ติ๋มก็ได้
มันมีส่วนคือกันมีอยู่
อืม
มีส่วนอยู่ไม่จำแต่ว่าไม่เจ้าของนี่ไม่เจ้าของหรอกแต่ว่าแกเป็นคนไม่ค่อยทักถ่วงคน
เขาก็ว่าหญิงเหมือนกัน อืม
ไม่ค่อยรู้จะพูดถ้าเข้าก่อนอย่างงุนอย่างงี้ชวนเขาคุยน่ะพูดง่ายๆ
นี่เอาด้วยแก
กินแล้ว ไม่อยู่เราเจ็ดโมงก็กินแล้ว ป่าบิณฑบาตไปก็คือกินเลย
อืม อันนั้นคือที่เขาว่าติดบ้าน แล้วจะกินข้าวเลยข้าว อันนี้พริกไม่กินข้าวดอกอาอยู่เมื่อวัน มันปวดขา
ทำไหมมีอะไรทำลูกละลูกละพักแต่ ตาหิวละอาจะพักแต่มากคือทำตอนเช้าจะจะเซ็ตเมื่อแต่อะไรอะไรว่าจะคือจะไม่มี แต่ของกินข้าวแต่เช้ากินยาก่อนข้าวล้างข้าว
เดิน นะ
นะ
เดินเนี่ย เห็นไหม
อืม
เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
นายลุงเริงเนี่ยใครน่ะ
สามเลยสามเลย ตอนนั้นแหละ ไม่ที่ทำอะไรออกมาเลย มองไม่เข้าออก คนจะทำงานเนี่ย น้ำนี่ปะ ตามมากินไปคิดวิดีโอก่อนอะ
ครับสวัสดีครับเด้อบ่าวโคราชขอขอบคุณครับที่ว่าอย่าลืมอย่าลืมกด subscribe ให้ลูกสาวด้วยนะครับหรือว่าบ่าวโคราชนะครับสวัสดีครับ